Hey, come up and see me.
สวัสดีค่ะ หมอโอ๋ชีวิตนี้ดีเพราะฟันสวยค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องประกันสังคมใช้สิทธิทันตกรรมไม่ต้องสำรองจ่าย รู้กันยังคะ ปัจจุบันสิทธิเบิกตรงประกันสังคมจะใช้ได้กับเฉพาะคลินิกหรือโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการกับสำนักงานประกันสังคมเท่านั้น โดยสังเกตได้จากสติกเกอร์นี้เลยค่ะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าสามารถเบิกตรงประกันสังคมได้ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ โครงการนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้ผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงการรักษาทางทันตกรรมได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะถ้าค่ารักษาไม่เกิน เก้าร้อย บาทต่อปี ก็ไม่ต้องจ่ายเงินเลย แต่ถ้าค่ารักษาไม่ถึง เก้าร้อย บาท ก็สามารถเก็บส่วนที่เหลือเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ค่ะ โดยสถานพยาบาลจะแจ้งให้ทราบว่าครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ และเหลือสิทธิ์อีกเท่าไหร่ ซึ่งถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน เก้าร้อย บาท ก็จะต้องจ่ายเงินส่วนต่างให้สถานพยาบาลหรือคลินิกนะคะ ขั้นตอนง่ายๆในการใช้สิทธิประกันสังคม ทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าไปแจ้งว่ามาใช้สิทธิประกันสังคม แล้วยื่นบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อเช็คสิทธิ์ค่ะ
ที่นี่ใช้สิทธิประกันสังคมได้ไหมคะ ขอบัตรประชาชนใช้สิทธิ์เลยค่ะ เอ่อของคุณมีสิทธิ์เบิกประกันสังคมเก้าร้อยบาทต่อปีโดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง เข้ารับบริการทันตกรรมค่ะ
เชิญเข้าห้องทันตกรรมเลยค่ะ
ขั้นตอนที่สาม เซ็นแบบแสดงการใช้สิทธิ์ทางทันตกรรมค่ะ
วันนี้ของคุณมีอยู่หนึ่งพันแปดร้อยบาทเหลือสิทธิประกันสังคมอยู่หนึ่งร้อยบาท ได้เลย อันนี้ก็บัตรประชาชนไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ง่ายๆ เพียงสามขั้นตอนก็สามารถใช้สิทธิ์เบิกตรงประกันสังคมโดยไม่ต้องสำรองจ่ายเงินเองแล้วนะคะ ประกันสังคมช่วยให้ง่ายขนาดนี้แล้ว ผู้มีสิทธิประกันสังคมก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ส่วนใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์สามารถแอดไลน์คลินิกทันตกรรมหมอโอ สาขาหน้ามหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด แปด เก้า แปด ตามนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวย ก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวานี้เลยนะคะ วันนี้หมอต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ